สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาร์เน่อ สล็อตประเดิมคุมทีมลิเวอร์พูลนัดแรกไปแล้วนะครับ ผลออกมาไม่ค่อยสวย หงส์แพ้เปรสตันทีมแชมเปี้ยนชิพไป หนึ่งศูนย์ เพิ่งอุ่นไปเมื่อวานนี้นะครับ โอเคมันก็อาจจะเป็นแค่ลงทีมซ้อมกันธรรมดา แต่เดอะค็อปคงไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรวมกับประเด็นที่ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะเงียบกริบในตลาดนักเตะ ตรงข้ามกับแมนยูซึ่งเขาเคลื่อนไหวคึกคักนะครับทำให้ตอนนี้บรรยากาศในแอนฟิลด์เนี่ยมันค่อนข้างจะอึมครึมอยู่พอสมควร หงส์แดงอุ่นเครื่องนัดแรกกับเปรสตันสองทีมนี้เขาซี้กันนะครับ อุ่นพรีซีซั่นกันประจำเลย เมื่อวานนี้อุ่นที่สนามซ้อม แอคซ่า Training Center ของลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับ เล่นแบบสนามปิดไม่มีคนดูนะอาร์เน่อ สล็อตหมุนเวียนส่งนักเตะ ยี่สิบห้า คนลงสนาม ผลัดกันเล่นนะครับ โดมินิกโซบอสไลน์เนี่ยได้ลงแค่ สามสิบสาม นาทีแรกก่อนจะโดนเปลี่ยนให้วาตารุเอนโดลงมาแทน ครึ่งแรก สิบเอ็ด ตัวจริงหงส์ก็จะมีผู้รักษาประตูวิเทสลาฟยารอสครับ ตัวนี้เป็นประตูสำรองทีมชาติเช็กชุดยูโร กองหลังคอนเนอร์แบรดลีย์ เซฟฟันเดนเบิร์กนะครับ จาเรลควอนซาและคอสตาซิมิคัส กองกลางมีเคอร์ติสโจนส์ ฮาวิเอเลียตและโดมินิกโซบอสไลส่วนแนวรุกมีเบนโดกมีฟาบิโอคาบาโยนะครับ รวมทั้งโมซาร่าด้วย ลิเวอร์พูลครองเกมบุก มีโอกาสหลายครั้งเลยนะครับ เบนโดกเนี่ยยิงติดบล็อก โมซาร่าในลูกใหม่ หัว skinhead นะครับ หัวเกรียนเลยนะ โมเนี่ยซัดชนคานไปทีหนึ่ง ฮาวิเอเลียตกับคอนเนอร์แบรดลีย์ยิงฉลับออกหลังนะครับ เบนโดกหม่งโล่งๆไม่เข้ากรอบ เอเลียตยิงติดเซฟประตู มาเป็นชุดเลยนะ แต่ทีมที่ได้ประตูกลายเป็นเปรสตันนะครับ ประมาณนาทีที่ สามสิบ นะครับ เปรสตันได้ประตูจากจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียบอล โดนเพรสและเสียบอล ร็อบบี้เบรดี้เนี่ยชิป สี่สิบ หลานะครับ ข้ามหัวประตูหงส์คือวิเทสลาฟยารอสเข้าไป ครึ่งแรกเปรสตันนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังสล็อตเปลี่ยนตัว สิบ คน เหลือเอนโดไว้คนเดียวนะครับ แต่ช่วงท้ายเกมก็ทยอยเปลี่ยนให้ทุกคนได้เล่นนั่นแหละ ครึ่งหลังเนี่ยเน้นเด็กนะส่งเด็กลงนะครับลุคเชมเบอร์ส ลุยส์คูมาส สเตฟานบาเชติช เจมส์แมคคอนเนล เคทกอร์ดอนได้ลงหมดนะแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ จบเกมลิเวอร์พูลแพ้เปรสตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โดนเผาเครื่อง เกมนี้แอนดี้โรเบอร์สันไม่ได้เล่นนะครับร็อบโบเนี่ยกลับมาซ้อมตั้งแต่วันอังคารนะ แต่ไม่ได้ลงนะครับ เจเดนแดนส์ บ๊อบบี้คลาร์กก็ไม่ลง ควีวินเคเลเฮอร์ก็ไม่เห็นนะครับ ควีวินนี่ไม่รู้คิดเรื่องย้ายทีมหรือเปล่าเนี่ยนะ <laughs> อ่ะหลังเกมอาร์เนอร์สล็อตนะครับเขาบอกไม่ซีเรียสนะแพ้แต่ไม่ซีเรียส เพราะว่าเปรสตันเนี่ยพร้อมกว่า เปรสตันลงอุ่นเครื่องเป็นนัดที่ สี่ เข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าแชมเปี้ยนชิพจะเปิดฤดูกาล เก้า สิงหาคมนะ ขณะที่ลิเวอร์พูลเพิ่งลงทีมนัดแรกนะครับ แต่นักเตะก็ทำได้ดีสล็อตบอกทำได้ดีแล้ว ครองเกมได้หมดนะครับ เปรสตันมีโอกาสยิงหนเดียวเข้าเลย <laughs> ได้ยิงครั้งเดียวเข้าเลยนะ ลิเวอร์พูลโชคไม่ดีที่แพ้ หนึ่งศูนย์ จากการยิงแค่หนึ่งครั้ง ครึ่งแรกเนี่ยสล็อตพอใจนะครับทีมต่อบอลสวยๆหลายหนเลยสร้างโอกาสได้หลายครั้งนะครับ ส่วนครึ่งหลังเกมอาจจะ drop ลงไปเพราะว่าเด็กลงเยอะหลายคนก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งถนัดของตัวเองนะ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักเตะทุกคนฟิต พวกที่กลับจากยูโรไม่มีใครเจ็บนะครับอันนี้สล็อตบอกโอเคเลยนะครับแล้วทุกคนก็เล่นได้ตามแท็กติกใหม่ๆที่เขาขอให้เล่นนะทั้งๆที่เพิ่งจะลงซ้อมได้แค่สองอาทิตย์เท่านั้นเองถือว่าปรับตัวเข้ากันได้เร็วอยู่นะ หลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะยกทีมไปทัวร์อเมริกานะครับไปวันอังคารนี่แหละ อุ่นที่อเมริกาสามนัดนะ ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับเจอกับเรอัลเบติสของสเปนนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมพบกับอาร์เซนอล และสามสิงหาเจอกับ Manchester United นะ จากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านอุ่นกับเซบีย่าสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ วันนั้นอาร์เน่อ สล็อตจะได้คุมทีมเล่นในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรก นะเป็นแฟนเข้ามาให้กำลังใจกันเต็มแน่นอนนะครับ ลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้เนี่ยต้องบอกว่าฝุ่นตลบนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้จัดการทีมเปลี่ยนนะสตาฟโค้ชเปลี่ยนเยอะนะครับเสียเวลาไปกับการหาทีมงานใหม่อยู่นะ นักเตะชุดใหญ่ก็ไปเล่นยูโรกับโคปาอเมริกาสิบสี่คนนะครับ นะตรงนี้ก็คือ อาร์เน่อ สล็อตยังไม่มีเวลาที่จะดูฟอร์มนักเตะอย่างละเอียดนะครับหลายคนยังไม่กลับมาเลยด้วยนะครับสล็อตเนี่ยอยากจะดูลูกทีมใหม่ให้ครบๆก่อน แล้วถึงจะตัดสินใจว่าจะเสริมตรงไหนจะซื้อใครใหม่นะเขาอยากดูไอ้ตัวที่มีอยู่ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คืองบซื้อตัวลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คงจะไม่ค่อยเยอะอะไรเท่าไหร่นะ พอเป็นแบบนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลก็เลยดู เชื่องช้าไม่ได้อย่างใจเดอะค็อปนะครับ เคยสนเลนี่โยโรแต่ก็เสร็จแมนยู โยโรนี่หงคงจะคิดว่าค่าตัวห้าสิบสองล้านมันแพงไปนะครับในเมื่อยังมีอีบูโคนาเต้มีจาเรลคอนซ่าอยู่ในทีมนะครับแล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากโยโรมากนักนะ ผีเนี่ยคึกคักมากเลยนะครับแมนยูเขาได้โยโรมาแล้วนะครับโจชัวเซิร์กเซ่ก็มาแล้วนะ มีข่าวว่าน่าจะได้มานูเอลอูกาเต้มิดฟิลด์อุรุกวัยจาก เปแอสเช นะครับแล้วก็สนใจจะซื้อชาบี้ซิมง ตัวรุกตัวจี๊ดทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกคนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วลิเวอร์พูลล่ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ <laughs> หงแดงเนี่ย ไม่มันก็ไม่ถึงกับเงียบกริบมีข่าวกับนักเตะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ สนใจหลายคน สนอาเรียนราบิโอนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสแต่ข่าวบอกราบิโออยากไปแมนยูมากกว่า สนมาร์คเกฮี เซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษชุดยูโรนะครับเกฮีเนี่ยค่าตัวประมาณหกสิบห้าล้านปอนด์ บาริสยูมัสกองหน้าหัวทองทีมชาติตุรกีนะครับตัวนี้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะ หงเนี่ยยื่นขอซื้อไปยี่สิบห้าล้านปอนด์อ่า ข่าวบอกมาอย่างนี้นะครับยื่นซื้อไปแล้ว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยบาริสยูมัส โยฮันบากาโยโกปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบเอ็ด ก็อยู่ในความสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ ออยู่ใน list หลายคนอยู่นะครับ แต่ที่ฮือฮาที่สุดก็คือ นิโก้วิลเลียมส์ นิโก้วิลเลียมส์นะครับปีกซุปเปอร์ฮีโร่ทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโรเนี่ยแหละนะครับ เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยนะนิโก้นี่คือเนื้อหอมสุดๆเลยนะครับ ใครๆก็อยากได้ ถ้าพูดตามตรงก็คือทุกทีมเนี่ยอยากได้นิโก้วิลเลียมส์แหละนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเนี่ยบาร์เซโลนาบาเยิร์นเชลซีอาร์เซนอล สนใจหมดเลย เพราะฉะนั้นคู่แข่งเพียบเลยนะครับ นิโก้วิลเลียมส์เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับแอตเลติกบิลเบาเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ มีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โน่นนะนะ บิลเบาไม่อยากขายนะครับ แต่ก็ตั้งออปชั่นย้ายทีมไว้ประมาณ สี่สิบเก้า ล้านปอนด์ สี่สิบเก้า ล้านสำหรับนิโก้วิลเลียมส์ไม่แพงเลยนะครับ บิลเบาจะพิจารณาเรื่องนี้ก็ต่อเมื่อนิโก้วิลเลียมส์เรียกร้องอยากย้ายทีมเอง และทีมที่จะซื้อเนี่ยนะครับต้องจ่ายค่าตัวเต็มจำนวนห้ามผ่อน <laughs> ต้องจ่ายเต็ม สี่สิบเก้า ล้านนะครับท่านผู้ชมครับ ดูแล้วมันก็ค่อนข้างยากถึงยากมากนะครับในกรณีที่โยงกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะ นิโก้เขาผูกพันกับบิลเบานะครับโตมาจากอะคาเดมี่เลยนะเล่นชุดใหญ่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด ยิง ยี่สิบ จ่าย ยี่สิบหก เขาแฮปปี้ดีกับทีมบิลเบานะแล้วก็ ถ้าจะย้ายเนี่ยนะถ้าจะย้ายเนี่ย โอกาสที่จะย้ายไปบาร์เซโลนามีมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาซี้กับลามีนยามาล ลิเวอร์พูลถ้าได้นิโก้วิลเลียมส์มันก็ซีดแหละ <laughs> ถูกปะล่ะ ตัวนี้เก่งจะตายนะครับนิโก้นี่คือโอ้โหเก่งมากๆเลย แต่ถึงไม่ได้ลิเวอร์พูลก็ยังมีหลุยส์ดิอาซ มีโคดี้กักโปนะครับ นุ่นนุนเยสกับดิโอโกโชต้ามันก็เล่นทางซ้ายได้อยู่ นะจริงๆแล้วตัวที่ลิเวอร์พูลน่าซื้อเนี่ยสมควรเป็นดานี่โอโมมากกว่า <laughs> โอโมนี่คือผมชอบมากเลยนะครับโดยชมครับเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยนะครับ ถอยมาต่ำเป็นมิดฟิลด์ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ เงียบอยู่นะครับเงียบอยู่ มัวแต่ช้านี่แหละนะครับโอโมนี่อาจจะเสร็จบาร์เซโลนาหรือไม่ก็แมนซิตี้ซะมากกว่านะ ลิเวอร์พูล คงต้องเน้นให้มากกว่านี้ ในตลาดนักเตะนะครับ พรีเมียร์ลีกเปิด สิบหก สิงหาเหลือไม่ถึงเดือนแล้วเนี่ย เชื่อว่านะครับท่านผู้ชมครับเชื่อว่าภายใน สอง สัปดาห์ข้างหน้าลิเวอร์พูล น่าจะได้ตัวใหม่นะน่าจะได้ตัวใหม่นะครับ คือถ้าตามไปทัวร์อเมริกาด้วยมันก็จะดีเพราะว่าจะได้มีเวลาปรับตัวเข้าหากันไงใช่ไหม แต่ถึงจะซื้อเนี่ยผมว่าก็คงซื้อไม่เยอะหรอกนะครับ ปีนี้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยน่าจะใช้ตัวเดิมผสมดาวรุ่งซะมากกว่านะ โอเคตามดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ